สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ กำลังรับชมคลิปของเป็ดนักล่าในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ ต่อเนื่องจาก คลิปที่ลงให้ดูคราวก่อนนะครับก็คือ ใช้อุปกรณ์ ที่เป็น แหวนรัดกล้องหรือว่าขากล้องเนี่ย ของยี่ห้อเวสฮันเตอร์นะครับ เป็นไดทอง คลิปนี้ปลดออกแล้วก็เปลี่ยนชนิดใหม่นะครับ วันนี้เอาเป็นแบบ ขาเยื้องหน้านะครับ ข้อดีของขาเยื้องหน้านี่ก็คือ แกจะทำให้ตัวกล้องนี่ครับ ติดแล้วก็ เรียกว่า อยู่ช่วงบริเวณ ตรงกลางของตัวปืนห่างจากพานท้ายนี่เยอะ เวลาเราประทับปืนนะครับ เวลาเราประทับยิงเนี่ย ไหล่จะชิดหรือว่า เบียดกับ พานท้ายเนี่ยพอดีเลยนะครับ ถ้ากล้องอยู่ใกล้ไปเนี่ยพานท้ายไม่กระชับนะครับกับร่องไหล่ ทำให้การยิงอาจจะขยับนะครับตัวปืนขยับ เป็นราง พิคาดินี่เรียกให้ถูกผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ พูดถึงตัวปืนเนาะตัวปืนที่เอามาทำคลิปให้ดูวันนี้ก็คือ FX Impact Mark II ผมเรียกให้เข้าใจกันว่ามันเป็นปืนจาก ต่างประเทศก็คือผมตั้งชื่อมันว่า ปืน FX สวีเดน ตัวปืนหนักประมาณสัก3.2 กิโล รวมตัวกล้องอีก4 ขีดกว่า ก็ ทั้ง รางจับกล้องนี้ด้วย ก็เป็น3.6 โล ลำกล้องข้างในเนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับไส้ในเป็นสแตนเลส หลายคน ยึดติดกับ เขาเรียก ครอบลำอ่ะครอบลำบ้านเรา อย่างต่ำก็มี 16 ถึง 19 มิลแต่ตรงนี้ครอบลำเขามีแค่ 12 มิล ตัวนี้เป็นเก็บเสียงนะครับ ด้านหน้าก็เป็นเก็บเสียงท่อนปลายมี2ท่อน ถังคาร์บอน 0.48 รับแรงดันได้ ถึง 250 บาร์ ก็ประมาณ 4,500 เดาๆไปนะครับ แต่ว่าเบ็ดเสร็จแล้ว ยิงโม่เนี่ยได้4โม่ 28 นัด ก็100 เศษนะครับ1ถังยิงได้100 เศษประมาณ110 120 นัด ลูกฝาแดงเนาะ ลูกฝาแดงครับ เหลือแค่นี้ละ ที่ใส่ไว้ในโม่ เพราะว่าลูกเขาขาดตลาด หาซื้อที่ไหนไม่ได้ละ อ๋อ ไส้ในนี่ยาว60นะครับ ไส้ในยาว60เป็นเกลียวสแตนเลส สวยมากอะไรประมาณเนี้ยผมไม่ได้แกะดูนานแล้วลืมละ ก็ ตลอดตัวปืนนี่ก็85เซน ปืนกระบอกนี้ครับ จำไม่ได้แล้วว่าจะเล่าอะไร อ๋อนี่ เนี่ยดูในคลิปเก่าได้นะครับ เป้า พอยิงแล้วเป็นสีแดงสี เขียวสีส้มอะไรประมาณเนี้ยผมมีวิธีทำอยู่ เดี๋ยวคลิปนี้ยิงให้ดูอีกรอบนึง เอา รางจับกล้องตัวใหม่ของเวทฮันเตอร์ ใครอยากได้ก็ซื้อกับ คุณแจ็คนะครับคุณแจ็คเป็นคนเอามาขาย คลิปนี้ขอเล็งดีๆนิดหนึ่ง ความเร็วประมาณ960ฟุตต่อวินาที เนี่ย3 นัดกลุ่มสวยมากครับ เป้าหายไปเลย จุดกลางสีชมพูหายไปเลย เอา5 นัดพอ เดี๋ยวถ้ายิงต่อแล้ว ถ้ามีนัดใดนัดหนึ่งหลุดแล้ว คลิปนี้จะไม่สวยโอเคครับ สงสัยอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาถามแล้วกันนะครับตัวกล้องก็โทรศัพท์หรือว่าไลน์เข้าไปถาม คุณแจ็คเอาเองแล้วกันตัวกล้องเล็ง โอเคครับ คลิปนี้ก็ เอาแค่นี้แล้วกัน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครอยากจะชมคลิป เจ๋งๆก็ กด เข้ามา ติดตามได้เลยนะครับช่องของเป็ดนักล่าครับ คลิปนี้ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ